ถ้ารู้จักที่นี่ซะตั้งแต่แรกก็คงจะไม่ต้องเสียเวลาอะไรมาก ก็รักษาที่ตรงจุดหายเร็วก็กลับไปใช้ชีวิตได้ จริงๆไลฟ์สไตล์นี่ค่อนข้างจะโลดโผนนะครับ คือถ้าย้อนกลับไปสัก สักสิบยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผม ผมจะค่อนข้าง เล่นกีฬาเอ็กซ์ตรีมมาก จนบางทีก็ลืมที่จะดูแลร่างกายเราว่า มันมันอาจจะหนักไปสำหรับสำหรับร่างกาย เริ่มจากมันจะปวดตรงตรงกลางหลังเลย นะครับ แล้วก็ไล่มาตรงแถวก้นแล้วก็ลงมาที่ขา ก็จะมีทั้งปวดแบบเจ็บปวดแบบปวดแล้วก็มีชาชา ลงมาที่ขาลงมาที่เท้าบ้างอะไรเงี้ยครับ เรียกว่าเดินแทบจะเดินกระเพกเลยอ่ะค่อยๆเดินเลยอ่ะจะขึ้นรถนี่ก็โหกว่าจะงอตัวได้นี่ก็ เอาเรื่องเหมือนกัน รู้จักมาจากเพื่อนฝูงแนะนำสักไม่นานฮะก็เริ่มมารักษา เพราะมันมันก็ปวดอ่ะมันก็ทำให้การใช้ชีวิตการทำงานการอะไรต่างๆ มันมีอุปสรรคเลยมารักษาดีกว่า อยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะ มันเป็นเรื่องที่ ไม่น่ากลัวเหมือนแต่ก่อน หลังจากที่เราได้เห็น อุปกรณ์อะไรต่างๆ นานา มันมันมันทันสมัยแล้วอ่ะมันเทคโนโลยีมันเข้ามาช่วยให้ เรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องเล็ก ถ้ารู้จักที่นี่ซะตั้งแต่แรกก็คงจะไม่ต้องเสียเวลาอะไรมาก หายเร็วก็กลับไปใช้ชีวิตได้ ปกติเหมือนเดิม ผมว่าถ้าแพทย์เฉพาะทางน่าจะมีประสบการณ์มากกว่าแพทย์ทั่วไป ก็น่าจะรักษาได้ ตรงจุดมากกว่า เพราะคงจะเจอเรื่องราว ที่มันเป็นเรื่องราวเฉพาะทาง เป็นเรื่องแบบนี้อยู่ประจำ เพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่ได้จากการรักษา เรื่องเรื่องเดียวมันก็น่าจะมากกว่าคุณหมอที่รักษาในหลาย ๆ เรื่อง ก็มาหาคุณหมอสิครับ ง่ายเลย
โรงพยาบาล S Spine and Nerve S Spine Spine Expert.